โอเคครับผม New World 1 หน้า 84 นะครับ ก็ต้องขอ ประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะครับนะ เพราะว่า New World 1 เนี่ยนักเรียนยังเข้ามาดู ในคลิปของครูอภินันท์นี่ค่อนข้างน้อยนะครับ อาจจะเพราะว่านักเรียนยังไม่ได้ทราบว่าคุณครูได้นำหนังสือเล่มนี้มาสอนให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ทุกท่านที่เปิดเข้ามาเจอก็ช่วยบอกต่อนะครับนะว่าคุณครูก็นำหนังสือเล่มนี้มาสอนให้ด้วยนะครับ โอเคเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนั่นก็คือ ข้อ C นะครับ Ask your classmates classmates แปลว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะครับ หลายๆคนให้ถามเพื่อนๆในชั้นเรียน about เกี่ยวกับ their abilities ability นะครับ A B I T Y นะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม es ก็แปลว่าความสามารถต่างๆ their ของพวกเขา complete แล้วก็ทำ chart ก็คือช่องสี่เหลี่ยมเหล่านี้เรียกว่า chart ให้สมบูรณ์ โดยการถามว่า A นะครับ ถามว่า can you ride a scooter คุณสามารถขี่สกูตเตอร์สกูตเตอร์ในที่นี้ก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นเองชนิดหนึ่งนะครับ คุณสามารถขี่สกูตเตอร์ได้ไหม B ก็ตอบว่า yes I can หรือว่าถ้าขี่ไม่ได้ก็ no I can't นะครับ นี่คือคำแปลนะ เพราะว่าไม่มีที่แปลนะครับ คุณครูก็เลยมาแปลให้ตรงนี้ คุณสามารถขี่สกูตเตอร์ได้หรือไม่ ใช่ฉันสามารถขี่ได้หรือไม่ฉันไม่สามารถขี่ได้ นะครับ ก็ให้นักเรียนไปถามเพื่อน โดยนะครับก็ can you play tennis นะครับ คุณสามารถเล่นเทนนิสได้ไหม Can you play soccer คุณสามารถเล่นฟุตบอลได้ไหมฟุตบอลมีตัวบอใบไม้ แถมมาอีกตัวนะครับ Can you play the piano คุณสามารถเล่นเปียโนได้ไหม Can you swim คุณสามารถว่ายน้ำได้ไหม Can you play surf นะครับ หรือว่าคุณสามารถเล่นกระดานโต้คลื่นได้ไหม Can you ride a bike คุณสามารถปั่นจักรยานหรือขี่จักรยานได้ไหม Can you drive คุณสามารถขับรถได้ไหม Can you draw หรือว่า Can you draw a picture คุณสามารถวาดภาพได้ไหม หรือ Can you cook คุณสามารถ ต้องเสียงสูงนะครับนะ Can you cook คุณสามารถทำกับข้าวหรือว่าปรุงอาหารได้ไหม หรือ Can you speak a foreign language คุณสามารถพูด foreign นะครับ แปลว่าต่างประเทศนะครับ language แปลว่าภาษา คุณสามารถพูดภาษาต่างประเทศได้ไหมนะครับ ก็ไปถามเพื่อน นะครับ แล้วใส่ชื่อเพื่อนลงไปนะครับนะ ว่า นะชื่ออะไรนะครับ เช่นชื่อ พิพัฒน์นะครับนะก็ใส่กับว่าพิพัฒน์ ถ้าสามารถทำได้นะครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายลงไป ถ้าไม่สามารถทำได้ก็ติ๊กเครื่องหมายลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อลงไปนะครับนะ เป็นอันว่านะครับก็คุณครูก็ทำเป็นตัวอย่างให้นะก็แปลให้นะครับ มาข้อ D ต่อเลย ข้อ D เขาบอกว่านะครับให้ now ตอนนี้ write down ให้เขียนลงไปนะครับ write down the main result result แปลว่าเหตุผล main นะครับ main อ่านว่า main นะครับ แปลว่าหลัก ไม่ได้แปลว่าที่เผาศพนะครับ ถ้าที่เผาศพนี่คนไทยเรียกสั้นๆว่าเมรุ แต่ภาษากลางนะครับเขาเรียกเมรุนะครับนะ เมรุนะครับ เรียกเมรุ เมรุมาศอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ภาษาไทยเรียกสั้นๆว่าเมรุ แต่ main ตัวนี้อ่านว่า main เหมือนกันนะครับ แปลว่าหลักแปลว่าสำคัญนะครับนะ main result ก็คือเหตุผลหลัก of your survey survey แปลว่าการสำรวจนะครับนะ การตอนนี้ให้เขียนเหตุผลหลักของการสำรวจ ก็คือไปสำรวจมาเมื่อกี้นะครับ ว่าใครเล่นอะไรได้บ้าง ก็มาเขียนเหตุผล ให้เขียนว่า student can นักเรียนที่สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ student can't นักเรียนไม่สามารถทำอะไรได้บ้าง คุณครูก็เลยมาเขียนเป็นตัวอย่างให้ 2 ข้อนะครับ เอาในข้อที่สามารถก่อน คุณครูก็เลยแต่งขึ้นมาว่า they can play นะครับ because they have free time to practice. They can play นะครับ ในที่นี้เราจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับนะให้จบประโยคนะครับ คุณครูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องใส่ลงไปนะครับ เช่นสามารถเล่นกีฬาก็ใส่ชื่อกีฬาลงไป เอาเป็นว่าใส่ชื่อกีฬาดีกว่านะครับ They can play soccer ดีกว่านะครับ นะครับ เขาสามารถเล่นฟุตบอลนะครับต้องใส่คำแปลด้วยนะครับ สมมติว่า they can play soccer because they have free time to practice แหม free time อยู่คนละบรรทัดต้องอยู่บรรทัดเดียวกันนะครับนะนะครับโทษทีนะ They can play soccer because they have free time to practice ก็แปลว่าพวกเขาสามารถเล่นฟุตบอลได้ เพราะว่าพวกเขามีเวลาว่างในการฝึกซ้อมนะแค่นั้นเองนะครับภาษาอังกฤษมาดูตัวอย่างข้อที่ 2 ในส่วนที่เขาสามารถทำได้นะครับ They can speak foreign language พวกเขาสามารถพูดภาษาต่างประเทศนะครับ หลายๆภาษานะครับก็เติม s because เพราะว่า they dare to speak dare to นะครับ แปลว่ากล้าหาญนะครับ มีความกล้าหาญในการที่จะพูด ก็ถ้าไม่สามารถทำได้ก็ยกประโยคเดียวกันนั่นเลยนะครับ ก็ใส่ can't เข้าไปนั่นเอง ก็คือมาเปลี่ยนเป็น they can't พวกเขาไม่สามารถ play ไม่สามารถเล่นก็ใส่ soccer เข้าไปอีกทีหนึ่ง กีฬาต่างๆนะครับ ไม่ต้องใช้คำนำหน้านะครับนักเรียน soccer ก็เป็นฟุตบอลก็ไม่ต้องใส่ a soccer หรือ the soccer นะครับ ไม่ต้องใส่คำนำหน้าเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ article นั่นเอง They can't play soccer เขาไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้ เพราะว่า they don't have enough นะครับ They don't have enough time แปลว่าเขาไม่มีเวลาเพียงพอในการที่จะไปฝึกซ้อมนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนสังเกตอย่างนี้นะครับ they have แปลว่าเขามี แต่ถ้าเขาไม่มีนะครับนะ ไม่ใช่เป็น they haven't นะครับนะ ต้องเป็น they don't have ตรงนี้สำคัญนะครับ หลักไวยากรณ์ที่คุณครูต้องการจะเน้นเขียนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เขามีนะครับ ก็เขียนว่า they have เขามีอะไรก็แล้วแต่นะครับ จุดจุดจุดแต่ถ้าเขาไม่มีนะครับ ไม่ใช่ they haven't นะครับ ไม่ใช่ they haven't นะครับ หรือว่า they have not นะครับ ไม่มี have not หรือ haven't ไม่ใช้นะครับ ให้ใช้เป็น they don't have นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวใส่สีนิดหนึ่ง They have พวกเขามี แต่ถ้าจะทำเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ห้ามใช้ว่า they have not หรือ they haven't นะครับ ให้ใช้เป็น they don't แหมตัว they don't ตัว t หายอีก They don't have นะครับ เพราะ have เป็นคำกริยานะครับ เมื่อจะเป็นประโยคปฏิเสธให้นำเอา verb to do มาช่วยนะครับ เป็น they don't have นี่นะครับ they don't have enough time to practice เขาไม่มีเวลาพอที่จะฝึกซ้อมนี่เขาถึงไม่สามารถทำได้ ก็ยกตัวอย่างประโยคให้ใกล้กับประโยคแรก ประโยคที่สองก็เหมือนกันนะครับ เขาสามารถพูดภาษาต่างประเทศได้เพราะพวกเขากล้าหาญ เราก็เลยมาแต่งเป็น they can't speak foreign language เขาไม่สามารถพูดภาษาต่างประเทศได้ เพราะว่า they shy to speak พวกเขาขี้อายนะครับ shy แปลว่าขี้อาย หรือพวกเขาอายที่จะพูดโอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ครูอภินันท์เขียนให้นะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อ speaking หัวข้อการพูด หัวข้อการพูดนะครับเขาบอกว่าให้ discuss discuss แปลว่าถกปัญหาปรึกษาหารือนะครับคุณครูก็เลยเขียนว่าปรึกษา ปรึกษาเรื่องอะไรครับ the thing ในสิ่งต่างๆที่ you can ที่คุณสามารถ and can't หรือคุณไม่สามารถ do ทำ In a small group ก็เลยแบ่งกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับนำมาสนทนากันคุณครูก็เลยแปลให้ว่าปรึกษากันในสิ่งที่คุณสามารถทำและไม่สามารถทำให้มาปรึกษากัน นะครับคุณครูก็เลยเขียนเป็นประโยคในการที่จะปรึกษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าในสิ่งที่เราสามารถและในสิ่งที่เราไม่สามารถนั่นก็คือประโยคว่า we can study well even if we aren't wise but we have to work hard and pay attention ประโยคสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับคือพวกเราสามารถเรียนได้เก่งเรียนได้ดีนะครับ even if นะครับแปลว่าถึงแม้ว่า นะ ถึงแม้ว่า we พวกเรา aren't wise พวกเราจะไม่พวกเราไม่ได้เป็นคนฉลาดนะครับ wise เป็นคำ adjective นะครับต้องใช้ verb to be แต่เป็นคำปฏิเสธก็คือเป็น are not we are not นะครับก็เลยเป็น we aren't เราไม่ได้เป็นคนฉลาดแต่นะครับถ้าหากว่าเรา have to work นะครับถ้าพวกเรา มีนะครับมีการพยายามมีความขยันนะครับ have to work hard เนี่ย แปลว่าขยันนะครับนะ But we have to work hard ถ้าเรานะครับมีความขยันหรือว่าเรามีการทำสิ่งนั้นๆอย่างหนักนะครับถ้าแปลตามศัพท์นะแต่ว่าแปลให้สวยกว่านั้นก็คือพวกเราขยัน and pay attention pay attention นะครับแปลว่าให้ความสนใจตั้งใจในการที่จะกระทำสิ่งนั้นๆสิ่งนั้นก็จะ กลายเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับ หรือถ้าแปลอีกอย่างหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับนะก็คือเนี่ยนะครับพวกเราสามารถเรียนได้เก่ง นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนที่ฉลาด แต่ถ้าเรามีความขยันนะครับและก็ตั้งใจในการที่จะเรียนหนังสือนะครับก็จะกลายเป็นคนเก่งได้ว่างั้นเถอะนะครับนี่คือประโยคที่คุณครูพี่นันนำมาแต่งให้เป็นตัวอย่างนะครับก็คล้ายๆกันประโยคที่สองนั่นก็คือ we can't do anything but we take the time to do it even if it is very difficult it might becomes easy นะครับ ก็คล้ายกันนั่นก็คือเราไม่สามารถกระทำสิ่งใดก็ตามนะครับ แต่ถ้าหากว่าพวกเราใช้เวลาหน่อยนะครับ take the time แปลว่าใช้เวลา ใช้เวลาอย่างไรครับใช้เวลาในการที่กระทำสิ่งนั้นๆทำซ้ำแล้วซ้ำอีก even if ถึงแม้ว่า it is very difficult ถึงแม้ว่ามันจะยากมากก็ตาม it might be นะครับ it might นะครับมันก็อาจจะ become กลายเป็นสิ่งที่ง่ายก็ได้ ถ้าสิ่งนั้นเรากระทำมันบ่อยๆ เหมือนกับคำคอมเมนต์ของนักเรียนบางคนนะครับ บอกว่า คลิปนี้หนูไม่เข้าใจนะครับ คุณครูก็จะตอบคอมเมนต์ไปว่าให้ลูกฟังหลายๆรอบนะครับนะ ถ้าเราคิดว่าดูรอบเดียวแล้วไม่เข้าใจให้ฟังหลายๆรอบนะครับ ก็จะเข้าใจเอง หรือถ้านักเรียนบอกว่าหนูฟังเป็น10รอบแล้วยังไม่เข้าใจ อันนี้คุณครูอภินันท์ก็ตอบยากเหมือนกันนะครับนะ แต่ลองดูก่อนนะครับ ลองดูก่อนให้กระทำสิ่งนั้นๆซ้ำเหมือนกับประโยคนี้นะครับนะ We can't do anything ถึงแม้บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถกระทำได้ แต่ถ้าหากว่า but we take the time to do it เราใช้เวลาในการกระทำมัน even if ถึงแม้ว่า it is very difficult มันจะเป็นเรื่องยาก สิ่งนั้นเป็นเรื่องยากนะครับ it might become easy มันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องง่ายก็ได้ นะครับ โอเค คุณครูก็ขอจบหน้า 84 ไว้เท่านี้นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.